ที่สหรัฐถึงแม้ว่าปัญหา government shutdown หรือที่ทำงานภาครัฐบางส่วนต้องปิดได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ปัญหาปากท้องก็ยังเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ตัวเลขการว่างงานในกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวที่ออกมาล่าสุด ยิ่งไม่ได้เพิ่มความมั่นใจนะครับ เพราะว่า คนอายุ 18-24 ปีตกงานถึง 6 ล้านคน คุณณัฏฐา โกมลวาทินอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์ของสหรัฐไปคุยกับสื่อและนักวิชาการ ซึ่งได้รับผลสะท้อนคล้ายๆกันนะครับว่าความขัดแย้งทางการเมืองกำลังส่งผลกระทบต่อความมั่นใจทางเศรษฐกิจของประเทศ
ขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของรัฐนี้ประชากรประมาณ 600,000 คนนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความงามของทิวทัศน์ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นเมืองที่ประชากรมีการศึกษาค่ะ มีหัวก้าวหน้าแนวคิดออกไปทางเสรีนิยม มีมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างน้อย 2 แห่งนะคะ ที่ติดอันดับขึ้นชื่อของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ หนึ่งในร้านขายอาหารที่เป็นที่นิยมและถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมืองก็คือร้านขายอาหารตามรถที่มาจอดรวมๆกันนะคะ หรือว่าฟู้ดคาร์ทเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับเมืองนี้ค่ะ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาอเมริกาเผชิญปัญหาเศรษฐกิจถดถอยออริกอนหรือว่าเมืองพอร์ตแลนด์ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกกระทบอย่างหนักด้วยนะคะ สื่อสาธารณะที่ดิฉันได้ไปคุยก็คือ Oregon Public Broadcasting Service ผู้บริหารบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าออริกอนไม่ได้มีฐานการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมทำให้ถูกกระทบอย่างมากจากภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะ
The economy here tends to lag the rest of the country because we don't have a strong industrial base,
คุณมอร์แกนบอกว่าอย่างน้อยเห็นสัญญาณที่เริ่มที่จะฟื้นตัวมาก
and the industries we have here are pretty volatile.
ขึ้นนะคะเมื่อภาคการเทคโนโลยีเริ่มกลับมามีบทบาท
They go up and down quite a bit. But the state is really coming out of the recovery or coming out of the recession pretty well.
ฟื้นตัวอีก ครั้ง ด้วยความที่ประชากรที่นี่มีการ ศึกษามีทักษะในเรื่อง เทคโนโลยีค่ะทำ
And to the extent that we have a growing tech sector here, so a lot more computer-based.
ให้หางานทำในภาค นี้ได้ไม่ยาก อีกหนึ่งสัญญาณที่เริ่มฟื้นตัวก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะที่เห็นสัญญาณฟื้นตัวแต่ก็เชื่อว่าอย่างน้อย 2-3 ปีจากนี้ไปความท้าทายจะยังเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนสหรัฐคนอเมริกันค่ะโดยเฉพาะที่เมืองพอร์ตแลนด์แห่งนี้ อีกด้านหนึ่งนักวิชาการด้านนิเทศศาสตร์ที่ดิฉันได้คุยด้วยนะคะบอกว่าถึงแม้จะย้ายมาที่เมืองพอร์ตแลนด์ได้ไม่นานแต่ก็จับสัญญาณได้ว่าคนกังวลกันอย่างมากเรื่องภาวะเศรษฐกิจ ยิ่งมาเผชิญปัญหา government shutdown เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้คนยิ่งตั้งคำถามค่ะถึงการทำงานของสภาคองเกรสว่ามีประโยชน์กับประเทศชาติมากน้อยแค่ไหน
And people, especially people who depend on government services, are being very much affected.
อาจารย์สตีเฟนบอกว่าจากนี้ความท้าทายของสหรัฐ
And so
ก็คือการเร่งแก้ปัญหาทางการเมืองที่ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งและจะต้อง
I think this just feeds people's
แก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้นะคะไม่อย่างนั้นสหรัฐจะต้องเผชิญกับ
skepticism about Washington, about the so-called inability of Congress
ความยุ่งยากทางเศรษฐกิจ
to address
มากกว่านี้อย่างแน่นอน
in a unified way the serious problems of the nation.
ในภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐขณะนี้ที่คนกังวลกันอย่างมากก็คือปัญหาการว่างงานค่ะ สำหรับการทำวิจัยของกลุ่มแนวร่วมเพื่อพัฒนาอนาคตของประเทศสหรัฐ ระบุว่าในช่วงปีที่ผ่านมา สิ่งที่น่ากังวลอย่างมากสำหรับสภาพเศรษฐกิจก็คือคนรุ่นหนุ่มสาววัย 18 ถึง 24 ปีกำลังตกงานนะคะ ทุกๆ 7 คนจะมี 1 คนที่ไม่มีงานทำและต้องนั่งอยู่บ้านกันเฉยๆ กลุ่มคนหนุ่มสาวที่ไม่มีงานทำรวมแล้วประมาณ 6 ล้านคน อาจจะดูแล้วเป็นสัดส่วนไม่มากเมื่อเทียบกับประชากรสหรัฐกว่า 300 ล้านคน แต่ถ้ากลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวไม่สามารถพัฒนาตนเอง ทักษะในเชิงการทำงานด้านเทคโนโลยี ก็อาจจะยิ่งเป็นผลกระทบ และเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่จะเป็นปัญหาตามมาในอนาคต สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่สำหรับที่พอร์ตแลนด์ขณะนี้ก็ยังเห็นความหวังอยู่นะคะ ถึงแม้อาจจะเห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยสดใสนัก เพราะว่าเวลาที่ดิฉันเดินตามท้องถนน ก็ยังเห็นกลุ่มคนไร้ที่อยู่อาศัย หรือกลุ่มโฮมเลส เดินไปเดินมากันตามท้องถนนมากมายทีเดียวค่ะ แต่ประชากรที่นี่ก็ยังจะต้องเน้นการปรับตัวต่อไป ความท้าทายยังมีอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ส่งสัญญาณว่าปัญหาเศรษฐกิจของสหรัฐยังเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประชาชนที่นี่ค่ะ ณัฏฐา โกมลวาทิน รายงานจากเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ